สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยนะคะ ก็คือราคายางพาราประจำวันที่ ห้า ธันวา ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ ราคายังทรงตัวเหมือนเดิมกับเมื่อวานคืออยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งเพิ่มมาจากเมื่อวาน สิบ สิบแปด สตางค์นั่นเองค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ ราคากลางวันนี้ ห้าสิบเจ็ดบาท แปดสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ยี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ราคากลางนะคะอยู่ที่ สี่สิบหกบาท แปดสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ก็คือจากเมื่อวานมาเป็น หนึ่งบาท เจ็ดสิบสาม สตางค์นะคะ ก็คือยางก้อนถ้วยวันนี้ราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่ายางชนิดอื่นๆนะคะ ส่วนยางท้องถิ่นสามารถแจ้งมาได้เช่นเคยว่าที่ไหนราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ